สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money กระเป๋าตังกระเป๋าตุงนะคะทุกวันศุกร์กับดิฉันศิรัถยาแซ่เซลและทีมงานค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำให้กระเป๋าตังกลายเป็นกระเป๋าตุงเช่นเคยนะคะโดยช่วงแรกเราจะไปตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าในบรรยากาศการลงทุนของตลาดตราสารหนี้ไทยนั้นมีทิศทางเม็ดเงินลงทุนของต่างชาติเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างหลังจากเปิดตลาดศักราชใหม่มาความวุ่นวายทางการเมืองส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะคะติดตามพร้อมกันได้ในช่วงนี้ตราสารหนี้ Update ค่ะ
ตราสารหนี้ Update โดยสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
วันนี้เราอยู่กับคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุชาติคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุชาติคะต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองมีต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่2แล้วนะคะแล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ดูเหมือนว่าหลายคนจับตาดูความวุ่นวายที่จะเพิ่มระดับมากขึ้นด้วยนะคะในแง่ของตราสารหนี้เองได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ครับอันที่จริงแล้วนะครับเหตุการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้นะฮะก็จะเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยส่งผลกระทบกับการลงทุนในตลาดตราสารหนี้บ้านเราสักเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปัจจัยที่มีผลกระทบกับตัวตลาดตราสารหนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเป็นหลักนะฮะอย่างเช่นพวกภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเงินเฟ้อที่จะไปมีผลทำให้ทิศทางดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็จะมีผลให้ราคาตราสารหนี้เนี่ยเปลี่ยนตามไปด้วยแต่ว่าเมืองในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีผลโดยตรงกับตัวดอกเบี้ยดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนโดยรวมในตลาดตราสารหนี้มากเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเรายังมีเรื่องของความน่าเชื่อถือของประเทศเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าหากการเมืองเนี่ยยืดเยื้อจนทำเศรษฐกิจแย่หรือว่าการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยไม่สามารถทำได้จนถึงขั้นที่ต้องมีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศลงเนี่ยภาวะอย่างนั้นจะส่งผลลบที่ค่อนข้างรุนแรงกับตลาดตราสารหนี้บ้านเรานะฮะแต่ว่าการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่ายังค่อนข้างห่างไกลกับภาวะที่เราจะถูกลดความน่าเชื่อถือนะฮะดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะมีผลกับตลาดตราสารหนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยหลักๆก็ยังคงเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในบ้านเราเองที่ยังคงชะลอตัว
ค่ะ
จะทำให้ดอกเบี้ยในช่วงเวลาถัดไปมีโอกาสปรับลดลงนะฮะแล้วก็จะส่งผลดีกับการลงทุนในตราสารหนี้และอีกปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลกับตลาดบ้านเราเนี่ยคือเรื่องของการลดขนาด QE ในสหรัฐ
ค่ะ
ที่มีผลทำให้เงินเนี่ยไหลออกในช่วงเวลาถัดไปครับ
แล้วสถานการณ์ของเงินลงทุนต่างชาตินะคะตั้งแต่ต้นปีมาจนนับปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าในช่วง 6 วันทำการที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังขายสุทธิในตลาดตราสารหนี้หมดประมาณ
ค่ะ
3,000 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าดูในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นการขายในตราสารหนี้ระยะยาว 10,000 ล้านบาทแล้วก็ยังซื้อในตราสารหนี้ระยะสั้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
7,000 ล้านนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะบอกอะไรได้ไม่มากไปเพราะว่าในช่วงปลายปีก่อนเนี่ยฝรั่งเขาขายตัวสั้นแล้วก็ซื้อตัวยาว แต่พอมาตอนนี้สลับกันที่ขายตัวสั้นเนี่ยตอนนี้มาถือตัวสั้นแต่ว่าขายตัวยาวแทน น่าจะเป็นเรื่องของการปรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสั้นๆมากกว่านะแล้วก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรที่เกี่ยวข้องกับมุมมองของการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติครับ
ค่ะวันจันทร์นี้เองนะคะ 13 มกราคมนะคะ Bangkok Shutdown การชัตดาวน์กรุงเทพของกลุ่มกปปส.ที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลายคนก็กังวลว่าผลกระทบจะมาสู่ภาคตลาดเงินตลาดทุนด้วย ตลาดตราสารหนี้เองนะคะ มีการประเมินสถานการณ์ไว้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าหากมองเฉพาะเรื่องของการชุมนุมนะฮะเราคาดว่าไม่น่าจะมีผลต่อการลงทุนในตลาดตราสารหนี้มากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนไปแล้วว่าการเมืองเนี่ยไม่ได้มีผลโดยตรงกับตัวดอกเบี้ยนะฮะแต่ว่าในทางตรงข้ามกันเนี่ยเราอาจจะเห็นเม็ดเงินบางส่วนที่อาจจะย้ายจากสินทรัพย์เสี่ยงเช่นตลาดหุ้นแล้วก็เข้ามาพักไว้ในตลาดตราสารหนี้ชั่วคราวนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ราคาตราสารหนี้ในช่วงเวลาถัดไปจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะฮะ ว่าถ้าเรามองไปในช่วงที่ไกลกว่านั้นเนี่ยเศรษฐกิจในบ้านเรายังคงชะลอตัวอยู่ก็มีโอกาสที่เราจะเห็นดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยลดต่ำลงกว่านี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะซึ่งดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับตัวตราสารหนี้เพราะว่าราคาเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
จากเรายังมีความไม่แน่นอนเรื่องการเมืองอยู่เนี่ยดังนั้นการลงทุนในตราสารหนี้ช่วงอายุที่ไม่ยาวมากเช่นประมาณ3ปีถึง5ปีเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่ามีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นถ้ามีการลดลงดอกเบี้ยนะแล้วก็ยังเป็นตราสารหนี้ที่มีความผันผวนไม่มากจนเกินไปเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ช่วงอายุอื่นๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุชาติคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุชาติ ธนฐิติพันธ์นะคะหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยฉายภาพให้เห็นนะคะว่าณขณะนี้ปัจจัยทางการเมืองยังไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดตราสารหนี้นะคะเพราะว่าตลาดตราสารหนี้นั้นปัจจัยที่จะขับเคลื่อนหลักก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าระยะต่อไปก็ต้องจับตาเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือของบ้านเราด้วยส่วนตั้งแต่ต้นปีก็มีแรงซื้อนะคะสำหรับตราสารระยะสั้นแล้วก็แรงขายสำหรับตราสารระยะยาวนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆซึ่งอาจจะเป็นเพียงการปรับพอร์ตเท่านั้นแต่ทางด้านของการเมืองที่จะเกิดขึ้นวันจันทร์นี้นะคะ 13 มกราคมตราสารหนี้ก็บอกว่าด้านผลกระทบนั้นถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพักเงินนะคะการโยกเงินจากตลาดที่มีความเสี่ยงอย่างตลาดหุ้นมาพักในตลาดตราสารหนี้นะคะซึ่งนั่นก็จะเป็นผลดีต่อตลาดตราสารหนี้ในระยะต่อไปค่ะนี่คือมุมมองที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ตราสารหนี้ Update ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเครื่องมือทางเรื่องของการเงินการลงทุนกันนะคะกับกองทุนยอดฮิต LTF ซึ่งคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะมาขยายความให้ฟังสักครู่เดียวค่ะ